รวมท่าชูตบาสน้องโคโค่
สวัสดีครับ วันนี้พี่อาชีนะครับ กับน้องโคโค่เราจะมารีวิว ลูกบาสนะ ลูกบาสไปเก็บมาเร็ว โอเค วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันครับน้อง อ๋อน้องหัวหัวทิ่มเลยนะครับ อืม ไหนไหนโชว์ลูกบาสโอ้น้องกระโดดชูดใส่ห่วงอะเอามา เอาไป ชูดใส่ห่วงแล้วหนึ่งสองสาม อุ้ย <laughs> ไม่ลง <laughs> เอาไหมเอาไหมโอ้แก้เขินแก้เขินอ่า มามาน้องดู เดี๋ยวเราจะมาชมภาพที่น้องชุดกันเลยนะครับ ไป เจอกัน ไม่ชุดเลย ชุด